เดี๋ยวนะโอ้
แม่เนี่ยไปบอกเงินวะ
ฮะ เฮ้ยแบ่งกันเด้อเฮา
พูดอ่ะ ป๊อดผู้ใดเอาเงินมาถิ่มอยู่นี่วะ
<laughs> หมานเด้อว่ะ โอ้
วะ
มีกล้องวงจรบ่ล่ะ
โอ้ย ป๊อดผู้ใดมาถิ่มอยู่นี่เงินพี่น้องไงเดี๋ยวครับ
โอ้โห แม่นเขาเจ้าเล่นไพ่เสียแล้วเขาเจ้าถิ่มไว้บ่
ป๊อด
มีฮอดไพ่
ป๊อด ป๊อดไปแบบพี่น้องไงแบบ
ไม่ ให้ผมแหน่เด้อจักสองร้อย
เอาเดี๋ยวเอาจิแบ่งให้ ไปไปได้ไร
โอ้โหใจดีเด้อ
เอาไปเพื่อนรถ
ครับ
ไปเอาไปเอาไปเอาไป
โอ
โอ้ผม้ว่าอยากได้หรอกเงินแบบนี้
คักคัก
แม่นปะ โอ้ยเอาได้นี่แม่นดีปะพอใส่ไปปะ
บ่แม่นเขาเจ้าใช้แล้วติ
บ่ บ่บ่บ่ อุ้ยเอา
กล่องกล่องใส่แว่นตา
พอดีเลยไปเอาอยู่แม่นนี่
อืมแม่นหยังแหน่ล่ะครับนี่
เฮ้ย
คือสิมักเล่นไพ่แต่ว่าคนเอามาถิ่มนี่แหม
เรียนอยู่
พู้นน่ะ
กระดาษนี่ไม่ได้จดเลยเอาวะ ฮะ เอาวะนี่
จดอิหยัง
จดเลยก็ติดเลยเด้
ป๊อโธ่
ไปได้แล้วแมท
เอาไพ่ไปเล่นบ่
เสร็จ เป็นกินเราสิ
เล่นกินเหล้าแหล้ว
โอ้ อ่า
แหมเบิ่งแม่นหยังแหน่ล่ะครับนี่ ของเล่น
โอ้ยเดี๋ยวขายไปที่หนังสือแล้ว
โอ้
ขายไปที่ไหน
เอานี่บ่เฮ็ดเป็นบ่นี่
คอมพิวเตอร์บ่
เล่นเป็นบ่เจ้า เว้าเรื่องผมก็แล้วโลดแหล้ว มีฮอดหมึก
อุ้ยเก่งกันไหมแต่เดี๋ยว โอ้ยจะตายกูเป็นผู้หลายใส่ โอ้ยแต่เตี้ย
ฮะ
อ้าว
โอ้เท่แท้
ใส่เดี๋ยวผมว่า
ผมว่าเปลียงแฟ้บญ้อนมานี่
มานี่แหละแมนมองไปแมนเบิดแมนเบิดได้ดิทีนี้โอ้
โอ้
ใส่เดี๋ยวผมว่า
ศูนย์บริจาค
ดูตัวน้อย นี่อย่างไร โอ้เราใส่นี่บ่บ่เนี่ย นับแข้งนี่
อืมมีฮอดนาฬิกาครับ
ฮะ
เสร็จแล้ว นี่
โอ้ลูกหมันเนี่ย
ยี่ห้อหยังนี่
โอ้
อ่านบ่ออกว่ะ
อุ้ยแว่นตาวะโอเค
เนาะ
เอ้ย
โอ้เท่เดะล่ะ
โอ้ได้ยี่ห้อห้ามจัง
ใส่กันแดด
ใส่ได้บ่มันทนดีบ่
โอ้ยว่าแต่มันบ่เหลี่ยมตาก็เอาแล้วนะ
ไปเทสเบิ่งดู
ไหนใส่เบิ่งใส่เบิ่ง ใส่เบิ่งดู โอ้
มันก็แจ้งนะสิวะมัน
มันตะเว็นอยู่เนาะ
โอเควะ เท่เลย
ส่ง ส่งผู้หญิงบ่นี่ เป็นโซนโอ้ ของน้อย
เอาเหมือนอ่ะใส่ปะ
สงสัยเขาเจ้าสิเอาไปทางอื่นบ่หึฮะ โอ้ยเอาไม้แขวนผ้าก่อนจักสามอันบ่พอแขวนหรอก
ก็จะว่าขามเนี่ย ห่อยังวะ
กองเอเหล่อยู่เสื้อผ้า ขาห่างบ่
ขามันกว้างมันใหญ่โพด
ไป หากระปุกจักอัน ไปนั่งอยู่หน้าห้างตั่ว
อ่าแล้วมันพอได้ใส่อยู่ แจ้งอยู่
พู้นน่ะมีฮอดถุงบริการเดะเดี๋ยวนี้
โอ้เล่นเจอวะ
นี่แหม
ก็พอดีแหละใส่กัน
เอาไปใช้อยู่ห้องบ่ เอาบ่นี่
แต่ว่าเอาอะ บ่เอาก็เดี๋ยว เอาเดี๋ยวไป มันใส่ได้นะ ไปใส่ไก่ แต่ดูว่าจะอยากอะว่าเอาเนาะ
เอาเลยเอาเลย
เอาวะ เอาไปเอาเองใหญ่ป่ะนี่
ใหญ่แหล้วเนาะ
โอ้
แหมอยู่นี่ก็มีเงินว่ะ
ปลา
เอาอีกแล้ว
ปลา คือหมานแต่บาทนี่ โอ้ พี่น้องเต็มกระเป๋าเงินผู้ใดมาเทมอยู่นี่
แหม ฟุกแล้วครับฟุกแล้ว
หมานเลยหมายแตก
<laughs> หมายแตก ได้หลายกว่าเงินเดือนตั่วน่ะ
ปลา
เป็นหมื่นพู้นล่ะหวะ
โอ้ใส่เอาไปเล่นไพ่ไว้เด็กหน่อย เนี่ยโอ้ยบ่เอาดอกมันใหญ่หมดเนาะ อันบ่
โอ้ยบ่เอาเดี๋ยวผมเอาเองซั้นน่ะ
น่ะเอาเพื่อนละ
<laughs>
ใส่ได้ดิ เอาไปใส่อย่างวะ มันเริ่มอายสีคัลเลอร์
จกเบิ่งก่อนนะห่ามีเงินน่ะ
ทำไมมาชาติเอาวะเนี่ย
เอาเอา
โอ้ยนี่ก็มีเงินอีกเนี่ยแต่โอ้ใช่พอแล้ว
เอาอยู่ไม้บรรทัด
อันนี้เอา เอา
มา รูเลอร์ โอ้พอดีเลยเอาไปตีตาราง
เบอร์ มีแฟนบ่ บ่พอได้อีก
เอาเอาครับซอกหาเงินก่อน เดี๋ยวสิบ่ทันตาเทิง มันสิเบิดก่อนครับผม
โอ้ยออก
ครับ
โอ้ยนี่แล้วใส่แว่นวะ